ทำไมขายออนไลน์ตั้งนานแล้วยังไม่สำเร็จสักที ฟังคลิปนี้แล้วคุณจะรู้วิธีแก้ไข การขายของออนไลน์มันเป็นอะไรที่มันเริ่มต้นง่าย หลายๆ คนบอกว่า อู้ง่าย เห็นคนอื่นทำแล้วสำเร็จรู้สึกว่ามันง่ายไปหมดจริง ๆ ค่ะ เพราะอะไรมันไม่ต้องมีต้นทุนอะไรเยอะแยะ เขาบอกว่าเปิดเพจไม่ต้องเสียเงิน ใช้มือถือก็ถ่ายได้เลยนะ แน่นอนค่ะ ทุกคนรู้สึกว่าการทำออนไลน์ตอนนี้เนี่ยเขาบิวให้เราเริ่มต้นทำนะ มันดูง่ายไปหมดเลย แต่ตอนที่เราทำไปจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมี step ที่แบบว่ายากอยู่ คือทุกคนทำเหมือนเหมือนกันหมดเลย ที่ยากคือทำยังไงให้มันโดดเด่น สมมุติว่าประเทศนี้นะคะ ไม่มีใครไลฟ์เลย ถ้าคุณทำคนแรกคุณก็จะเด่นมากๆ แต่ตอนนี้ทุกคนทำเหมือนเหมือนกันหมดเลย ความโดดเด่นมันเลยอยู่ว่า ใครมีลูกเล่นทำให้แตกต่างมากกว่ากัน หนังสือการตลาดแบบวัวสีม่วงของเซนต์โกดิน เปรียบเทียบกับคนที่เหมือนเหมือนกันขายของเหมือนเหมือนกัน เหมือนกับฝูงวัวที่สีขาวเหมือนกันหมด อยู่ดีๆ ก็มีวัวสีม่วงอยู่ในฝูง คือมันเด่นมากๆ ให้คุณหนีจากความเป็น mass แล้วสร้างความแตกต่างที่จะทำให้เราเด่นจนต้องจดจำผู้นำที่โดดเด่นในธุรกิจบนโลกนี้ มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ พวกเขาไม่เหมือนกันเลย ตอนนี้คนที่ทำออนไลน์ทุกคนเริ่มเหมือนกันหมดแล้ว คุณจะทำยังไงให้มันโดดเด่นกว่าเขา ให้คุณเป็นวัวสีม่วง keyword คือคำว่า โดดเด่นค่ะ ทุกคนถ่ายรูปได้เหมือนกันหมดทำยังไงให้รูปของคุณโดดเด่นกว่าเขา ใช้กล้องแบบไหน จัดแสงแบบไหน ฉากหลังแบบไหน ใส่ชุดแบบไหน วิดีโอเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันหมด มีมือถือก็กดได้เหมือนกันหมดแล้วทำยังไงให้วิดีโอของคุณเด่นกว่าเขา ต้องพูดยังไงให้คนชอบ ให้คนเชื่อคุณ ต้องอัดวิดีโอยังไง ตัดต่อยังไงทำให้คนไม่เบื่อไลฟ์ต้องแต่งตัวยังไงถึงจะดึงดูดความสนใจจากคนให้คนหยุดนิ้วดูไลฟ์ของคุณทำยังไงให้คนอยากดูคุณมากกว่าคนอื่นๆ ความยากมันจะอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ keyword อีกหนึ่งตัวนะคะ คือการจดจำให้นึกภาพง่ายๆ คือวัวสีม่วงโดดเด่น เช่น วัวสีม่วงเนี่ยเป็นวัวที่แบบกำลังวิ่งไปมาเลยนะคะ ในท่ามกลางฝูงวัวตัวสีขาวที่แบบกินหญ้าอยู่ แบบนี้เราก็จะจดจำมันได้ว่าวัวตัวนี้มันแบบว่าตื่นเต้นมันคึกมาจากไหน มันก็เลยสร้างความจดจำแตกต่างระหว่างวัวสีม่วงและวัวสีขาว ตอนนี้คุณทำวิดีโอหรือว่าไลฟ์คุณได้ใส่ความโดดเด่น และเป็นที่จดจำของคุณแล้วหรือยังคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บแล้วก็ไม่สำเร็จ เพราะว่ายังทำแบบเดิมทำเพจแบบเดิมมา สอง ปี สาม ปี ห้า ปี ก็ยังทำเหมือนเดิม ยังไม่สำเร็จ เพราะทำในแต่สิ่งเดิมๆ คุณไม่ได้พัฒนาไปเรื่อยๆ คุณต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ แบบวัวสีม่วงที่ใครๆก็จำได้ ถ้าคุณเป็นวัวสีม่วงที่ทำให้เขามั่นใจในตัวคุณ ในทุกครั้งที่คุณออกมาแบ่งปันความรู้ผ่านวิดีโอ และไลฟ์เขาก็จะเชื่อใจคุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คุณก็จะเป็นตัวจริงในวงการ เพราะคนต้องการซื้อของกับคนที่เป็นตัวจริงในวงการนี่แหละค่ะ ฟังแล้วได้ key อะไรไปปรับใช้กับตัวเองกันบ้าง พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันนะคะโค้ชเยียเคลียร์ปัญหา ซี อี โอ วันนี้สวัสดีค่ะ